ประวัติหยางซินไห่ฆาตกรฆ่าข่มขืนไม่เลือกหน้า หยางซินไห่เกิดเมื่อวันที่ 29 กรกฎาคม คศ 1968 และเป็นหนึ่งในฆาตกรรมต่อเนื่องที่เลวร้ายที่สุดในประวัติศาสตร์ของประเทศจีน ด้วยหยางซินไห่นั้นเป็นคนชายร่างเล็กเตี้ย และโดยในวัยเด็กของเขาเป็นเด็กที่ฉลาด แต่ค่อนข้างเก็บตัวเงียบ ตัวของเขาเกิดในฐานะครอบครัวที่เป็นเกษตรกรที่มีฐานะยากจนมากๆ ในตำบลเจียงหยาง มณฑลเหอหนานของประเทศจีน ซึ่งเป็นลูกคนเล็กในบรรดาพี่น้อง4คน และนอกจากที่เขาจบระดับการศึกษาระดับชั้นมัธยมตอนปลาย เขาก็ได้ออกจากโรงเรียน และเดินทางเร่ร่อนไปในมณฑลชานซี และมณฑลเหอเปย โดยประกอบอาชีพรับจ้างและคนงานก่อสร้าง และทำงานในเหมืองแร่แห่งหนึ่ง และโดยในภายหลัง ครอบครัวและญาติของเขาที่ปัจจุบันอาศัยอยู่ในเพนซิลเวเนีย มักอ้างว่าเขาหมกมุ่นอยู่กับวลีที่เขารู้กัน ซึ่งเป็นสถานที่สมมุติที่เขาสร้างขึ้นสำหรับเขียนเรื่องราวฆาตกรรม โดยมีการพรรณนาถึงแนวคิดที่เขามีต่อเรื่องราวและภาพยนตร์ที่เขาต้องการจะสร้าง โดยจุดเริ่มต้นของหยางซินไห่เริ่มต้นจากการก่ออาชญากรรมข่มขืนแฟนสาว หลังจากที่แฟนสาวบอกเลิก ก่อนที่หยางจะตกเป็นเหยื่อชื่อดังในประเทศจีน เขาก่อเหตุคดีมามากมายไม่ว่าจะเป็นคดีลักทรัพย์ และคดีข่มขืน และโดยที่ได้รับการปล่อยตัวในปีคศ 1999 แต่สิ่งที่เกิดขึ้นหลังจากแฟนสาวของเขาที่กำลังคบหาอยู่ด้วยนั้น บอกเลิก ส่งผลให้หยางพัฒนาทัศนคติอาฆาตแค้นต่อสังคมและอาชญากร อาทิเช่น การฆ่าข่มขืนมากมายเพื่อระบายความแค้นของเขาที่มีต่อแฟนสาว โดยรายงานการฉบับหนึ่งได้ระบุว่า วิธีการฆ่าของเขานั้นโหดร้ายมาก เพราะเขาจะไม่ปล่อยให้เหยื่อรอดชีวิตออกไป เพื่อไปเป็นพยานในคดีของเขา ในการสืบสวนสอบสวนและพิจารณาคดีที่ฆ่าข่มขืนของนายหยางในวันที่ 23 พฤศจิกายน คศ 2003 เขาได้ถูกจับกุมตัว โดยมีคำให้สารภาพที่ชี้ชัดว่าเขาไม่ได้รู้สึกผิดต่อการกระทำทั้งหมดนี้ โดยเป็นการตอบโต้สังคมที่สิ้นหวัง โดยนายหยางซินไห่ยอมรับว่า เขาจะออกล่าเหยื่อในตอนกลางคืน และจัดการกับที่เกิดเหตุก่อนที่เขาจะหลบหนีไปที่ต่างๆ โดยนายหยางซินไห่ได้ยอมรับว่า เมื่อผมได้ฆ่าคุณแล้ว ผมมีความปรารถนามากขึ้น และสิ่งนี้เป็นแรงบันดาลใจให้ผมฆ่ามากขึ้น ผมไม่สนว่าพวกเขาจะสมควรมีชีวิตอยู่หรือไม่ เพราะผมไม่ได้กังวลอะไร โดยจากคำรับสารภาพของนายหยาง ฆาตกรต่อเนื่องคดีข่มขืน หลังจากนั้นได้มีการพิจารณาคดีเพิ่มเติมยาวนานมาจนถึงวันที่ 1 กุมภาพันธ์ ค.ศ. 2004 อีกทั้งนี้ยังไม่ได้มีการยื่นอุทธรณ์ต่อคำตัดสินในครั้งนี้ และในเวลาต่อมานายหยางซินไห่ ถูกตัดสินประหารชีวิตในวันที่ 14 กุมภาพันธ์ ค.ศ. 2400 ในมณฑลเหอหนาน ตอนกลางวันของประเทศจีน โดยจุดจบของฆาตกรข่มขืนต่อเนื่องของประเทศจีน อย่างนายหยางซินไห่นั้น สร้างความหวาดกลัวต่อสังคมเป็นอย่างมาก เพราะเราไม่รู้ว่าเขาเก็บความรู้สึกแค้นต่อสังคม และมีความเกลียดชังต่อเพศหญิงไว้มาถึงเพียงนี้ และยิ่งไปกว่านั้น วิธีการสังหารเหยื่อของเขา ยังโหดร้าย และไม่ทิ้งผู้รอดชีวิตแม้แต่คนเดียว หากเพื่อนๆชอบคลิปดีๆแบบนี้ สามารถกดไลค์ กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับ